คนที่คุณแอบชอบหรือคนที่คุณมีใจให้เขาอะเขารู้ตัวไหมนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Heart hiding secret นะคะ หัวใจที่ซ่อนเร้นไปด้วยความแบบความลับของคุณนั่นเอง มาดู คุณไปแอบชอบใครคะ ขอเผือกหน่อยนะ <laughs> แอบชอบใคร ดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ คุณไปแอบชอบใคร คุณกับคนคนนั้น การแอบชอบของคุณเป็นระดับใดเอ่ย อุ๊ย Two of Fire Two of Wands นะคะ น่ารักเนาะไพ่เนาะ การแอบชอบของคุณน่ะ มันเป็นการแอบชอบที่ happy อะ เออ คุณไม่ได้แอบชอบแบบ เจ็บปวด แอบช้ำ แอบชอบประมาณนั้นน่ะ คุณแอบชอบแบบ การชอบใครสักคนหนึ่งโดยที่ไม่ได้แบบคาดหวังอะไรอะ เออ คุณ happy กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ กับที่แบบได้ชอบเขาอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย feel แบบ feel full ประมาณนี้เนาะ <laughs> Ten of Fire แต่คุณก็ชอบเขาหนักอยู่นะ เออ คุณก็ชอบเขาหนัก ความรู้สึกของคุณน่ะ คุณชอบคนนี้มาก นะคะ คุณชอบคนนี้มาก เหมือนคนนี้เป็นสเปคอะ เออ เป็นสายเปย์ เป็นคนที่อบอุ่น ดูมั่นคง ดูอบอุ่นนะคะ ดูใจดี สไตล์เนี้ย The World เป็นไปได้ว่าคนนี้น่าจะเป็นคนใหม่ในชีวิตคุณนะคะ ที่คุณแบบเพิ่งแบบ เอ้ย เชิงตกหลุมรักไหมเนี่ย อยู่ดีก็แบบ เฮ้ย ไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือน เขามีอิทธิพลในการเปลี่ยนทัศนคติของคุณด้วยอะ คุณเลยชอบเขา คนนี้จะเป็นชาวทางไกลก็ได้นะ ต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยได้ The Fool ใช่นะคะ เป็นแบบ พลังงานใหม่ๆนะคะ เป็นความรู้สึกใหม่ๆอะที่คุณมีให้กับเขาคนนี้ นะคะ อุ๊ย เขาคือใครมาดูซิ เขาคือใครแล้วเขาคนนั้นเป็นแบบไหน คนที่คุณชอบเนี่ย อุ๊ย จริงๆด้วยคนนี้เขาดูอบอุ่น ดูอบอุ่น ดูแบบ ดูน่าจะเป็นแบบพ่อบ้านแม่บ้าน <laughs> ดูน่าจะเป็นพึ่งพิงได้ คุณชอบแบบ feeling แบบ take care นะคะ เป็นคนที่แบบคุณชอบคนอบอุ่น เอาอกเอาใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นคนที่รักบ้านรักความมั่นคงอย่างเงี้ย น้องเหมียวน่ารักเนาะ คนนี้หรอ Seven of Water นะคะ ขึ้นมา แต่บางทีอ่ะ ตัวเราเองก็แบบไม่มีความมั่นใจกับการชอบครั้งนี้หรอก เพราะมันเป็นการแค่แอบชอบเนาะ ก็เข้าใจ แต่ The Empress ขึ้นมา คนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบเขาแบบดูมีเสน่ห์มากอะคุณ เหมือนเขาก็มีตัวเลือกมีช้อยเยอะ คุณเองก็รู้ดีว่า อาจจะแบบทั้งบุคลิกเขา ทั้งแบบ inner เขา แล้วก็ อะไรแบบ how look ของเขา มันดูเหมือนเขาอาจจะมีคนเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ย มี choice เยอะหรือเปล่า ประมาณนี้เหมือนสวยหล่อเลือกได้อะ วีแต่คนนี้ต้องบอกตรงๆเลยไม่แปลกใจอะนอกจากที่เขามีเสน่ห์แล้วอะ เขายังมีแรงดึงดูดที่แบบ สำหรับใจคุณน่ะ คือมันพิเศษสำหรับคุณนะคะมันมีแบบความรู้สึกว่าคุณคุ้นเขาจังเลยอะคุณรู้สึกจดจำเขาได้อะไรอย่างเงี้ย เออ มันมีความแบบ ลึกลับอะไรอย่างเงี้ยที่คุณรู้สึกว่า ฉันไม่ได้เคยเจอแบบนี้กับใครมาก่อนอะ เสน่ห์ของเขามันลึกลับ น่าค้นหาเออคนคนนี้ เดี๋ยวนะ คนนี้จะเป็นพลังงานของชาวกรกฎพฤษภ หรือเมษ นะคะหรือกุมก็ได้นะคะโอ้เสน่ห์อื้อฟื้อมากเลยอะ หรือดีไม่ดี คุณไปชอบดาราศิลปินนะคะอะไรที่ไม่สามารถเป็นไปได้หรือเปล่านี่ ก็มีนะคุณปลื้มเขามากก็สามารถเกิดขึ้นได้อะเป็นคนที่แบบดูดีเกินคาดนะคะ คุณชอบสเปคอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าคนที่เราแบบว่าไม่สามารถเป็นไปได้คุณอาจจะแบบว่ามีไอดอลอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่อันนี้สำหรับคนที่คุณแอบชอบที่สามารถเป็นไปได้ก็คือเขาคนนี้แบบโอ้ แบบดู perfect สำหรับคุณมากอะไรอย่างเงี้ย มีเสน่ห์ นะคะมีเสน่ห์มีพลังบวกอะไรอย่างเงี้ยดูดีมาก นะคะ มาดูว่าเขารู้หรือเปล่าว่าคุณแอบชอบ อันนี้เราจะไม่พูดถึงดารานักร้องหรืออะไรเนาะเพราะว่าบางคนแบบคิดไปถึงขนาดนั้นเอาเป็นว่าคนที่มันสามารถเป็นไปได้คนที่คุณแอบชอบเนี่ย เขารู้ไหมคะ เขารู้ไหมเขารู้ตัวบ้างไหมวาย เหมือนจะรู้นะเธอ <laughs> เหมือนเขารู้แหละแหมเขาก็แบบเสน่ห์แรงขนาดนั้นนะคะ เหมือนเขารู้ตัว Two of Air แต่เขาก็ทำเป็นแบบ ไม่ได้เปิด 100% ว่าเขารู้นะเหมือนเขาแบบ 50-50 เก๊ๆกังๆอยู่เขารู้แหละ แต่เขาเก๊กเหมือนมีอีโก้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบ ถ้าแบบว่าเขา open มันก็จะมีคนแบบกระโจนเข้ามาหาเยอะมากมาย หมอบอกว่าเขารู้นะ ว่าคุณแอบชอบ บางคนก็อาจจะเป็นทาสหมาทาสแมวด้วยกันก็ได้ เขารู้ค่ะว่าคุณแอบชอบ เหมือนเขาแบบดูออกจากการที่คุณแบบ สายตาของคุณนะคะการแบบ ใส่ใจของคุณการช่วยเหลือหรือว่า คำพูดของคุณอะไรอย่างเงี้ยหมอบอกว่าเขารู้แล้วอะ The Hangman เนี่ยเขารู้ตั้งนานแล้วคุณ วี <laughs> เขารู้ตั้งนานแล้วค่ะแล้วไงต่อ เอาจะเอายังไงต่อไปเขารู้แล้วเราก็ทำเนียนตีเนียนอยู่อย่างนี้เลยหรือเปล่า อย่างล่ะตีเนียนแล้วจะยังไงต่อในเมื่อเขารู้แล้วเขารู้สึกยังไงกับเราคะ ฮะ Seven of Earth เขาก็แบบ ทำเป็นเฉยๆนะ Seven of Earth ก็คือแบบว่าไปเรื่อยๆอะ เออ ดูไปเรื่อยๆว่าแบบคุณจะ take action อะไรหรือเปล่า เขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขาอะ The Fool แต่เขาก็ดูเป็นอัธยาศัยดีกับคุณนะ เขาก็ดูเป็นแบบว่า friendly กับคุณอยู่นะ อัธยาศัยดีกับคุณอยู่นะคะ คนนี้เหมือนจะไม่ชอบอะไรที่แบบว่า ลัดขั้นตอน ไม่ชอบอะไรที่แบบว่า จู่โจมเข้าไปเลยอะเขาไม่ชอบสไตล์นั้นนะ เออ เขารู้แล้วแหละว่าคุณแอบชอบเขา แอบติดตาม แอบส่องเขาทางโซเชียลนะคะ แอบมองเขาเวลาทำงานนะคะ แอบมองเขาเวลาเผลอ หรือแอบมองเขาเวลาแบบเขาแบบทำ อะไรที่เป็นแบบว่า moment แบบ เผลอหรือว่าไม่ทันได้ระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยเขารู้ตัว เขารู้ตัวว่าคุณแอบมองเขา นะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ เขารู้สึกยังไง เอาตรงๆอ่ะเขารู้สึกชิล แล้วเขาก็รู้สึกแบบ ก็โอเคอ่ะ ก็รู้สึกแบบเออก็ปลื้มนะที่มีคนแอบปลื้มเขา เขาคิดยังไงกับคุณคะ คิดยังไงกับคุณเขามองว่าคุณเองก็ เป็นคนที่น่าสนใจอยู่นะ แต่ Five of Water นี่น่าจะมี แต่เขานำมีแผลเก่า นะคะ เขามีแผลเก่าอยู่ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาปล่อยวางได้หรือยังนะคะ ปล่อยวางได้ยังอ่ะ เขามีแผลเก่าแล้วเหมือนเขาพยายามที่จะ move on กับแผลเก่าของเขาอยู่ นะเขาพยายามจะ move on กับแผลเก่าของเขาอยู่ Two of Earth หรือดีไม่ดีแผลเก่านั้นก็วนกลับมา เอาตรงๆคนเก่าเขาก็ยังวนเวียนหรือว่า เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เดี๋ยวคุยเดี๋ยวทักอะไรอย่างนี้อยู่ เขาอาจจะแบบว่ายัง move on กับเรื่องเก่าๆไม่ได้ หรือยังตัดขาดความสัมพันธ์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เนาะ กับคุณจะเป็นไปได้ไหมคะ ขอดูหน่อยสิ กับคุณจะเป็นไปได้ไหม ตึง Tower ขึ้นมาเลยเหรอ นอกจากวันนั้นจะมาถึงอ่ะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ของเขามาถึง อาจจะมีแบบวันที่เราได้คุยกับเขาอยู่นะคะ แต่ The Emperor มีโอกาสไหมหมอโบมองว่า ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการงาน ถ้าคุณเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้พบได้เจอ ส่วนใหญ่จะได้แบบว่า ได้คุยกันในทิศทางกัลยาณมิตรสไตล์นั้นจะดีกว่า นะคะ ในเรื่องของงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณก็เป็นคนเก่ง แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบสมมติว่าในที่ทำงานเนาะ เจ้านายลูกน้องเหรอ แต่เหมือนเขาก็มองคุณว่าคุณเป็นคนที่ใจดีนะ เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่แบบว่าไว้ใจได้อะ อันนี้มันเป็นเรื่องอนาคตเนาะ แต่ที่แน่ๆมันอย่างที่บอกอะเขายังไม่ move on จากเรื่องเก่าๆ มาดูความในใจของเขา นะคะ อันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่แบบอ่ะเขารู้ตัวแหละนะคะ ขอ3ใบ เขารู้ตัวแต่เขายังไม่ได้แบบว่าตกหลุมรักเราอะนะ ขอความในใจของเขา อันนี้ขึ้นมา ความในใจของเขา Single lonely เขาก็ยังเหงาอยู่นะ หรือว่าอะไร running ย้อนแย้งมากอ่ะอันแรกก่อนนะคะ จะวิ่งไปไหน ความในใจของเขาอะเขาต้องการ มิตรภาพที่ไว้ใจได้ แล้วก็น่าเชื่อถือ แล้วก็ มีความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันนะคะ ในลักษณะจ้ามาน้องหมาเงี้ยสไตล์แบบว่าจริงใจ เป็น friend zone อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เริ่มจากมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ running เหรอ เหมือนบางทีเขาอาจจะแบบอย่างที่บอกอะเขามีแผลในใจแผลเก่ามา บางทีเหมือนเขาวิ่งหนีความรักเขาเข็ดกับความรักเหมือน ghost เหมือนแบบ เหมือนเข็ดอะมองเห็นความรักแล้วรู้สึกว่าอยากจะหนีอะอยากจะหายตัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบว่าอย่างที่บอกเขาไม่ชอบการจู่โจมเขาชอบอะไรที่แบบ ไว้ใจได้ก่อน เชื่อใจได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เอาตรงๆคนที่มีอดีตมาแบบนี้นะคะ มันเหงาอะ มันเหงา มันเดียวดาย มันโสดอยู่ แต่ต้องการคนที่ เชื่อถือได้จริงๆนะคะ นี่คือความในใจของเขา โอเค ใช้วิจารณญาณ เดี๋ยวเข้ามาเช็ค EP ต่อไปนะคะ เลิฟๆค่ะ